อ้าวมีศพซะงั้น วันนี้มาลุยบอส Horntail กันนะครับ วันนี้มาแค่สามคนนะครับ เนื่องจากว่า เป็นเด็กติดปาร์ตี้กันหมดเลยนะครับ เด็กติดตี้ครับ เด็กติด <laughs> เด็กติดบอสนะครับ เอาตัว stun อีก เออเยี่ยมเลย วันนี้มาไม่หล่อนะครับ เนื่องจากว่าไอเทมไอเทมแคสผมหายหมดแล้วนะครับ รู้สึกเซ็งเป็ดมากเลยครับช่วงนี้ แวบ แวบ อ้าว ตอนนี้หางดับไปแล้วนะครับ ตอนนี้บอสเลือดบอสก็ไปได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เป็นอะไรที่รวดเร็วมากครับ วันนี้ครับไม่มีคนถ่ายแต่ทำรายการด้วยนะครับ รู้สึกเซ็งเป็ดมากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเข้าร่วมวิจารณ์ด้วยนะครับ ก็ add Skype ผมมาแล้วกันนะครับ Skype เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ย มานะหายอีก เยี่ยมเลย เอื้อ หลับเลยอะ ตอนนี้ส่วนตัวเขาก็ได้หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือส่วนบนๆนะครับ บนบนบน ตอนนี้ช่วยกันเจเนซิสเข้าไปนะครับ เพราะว่า พวกที่ใช้เจเนซิสส่วนใหญ่จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ จะปลอดภัยที่สุดจากเจเนซิสทุกประเทศนะครับ เอ้ย จาก จากโคม่าทุกประเทศ เออ วันนี้เมามากเลยนะครับ เพิ่งไปเรียนหนังสือมารู้สึกปวดหัวมากครับ ตอนนี้เลือดบล็อกก็ไปได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆชูบชวบชวบชิบหายแล้วกู บัฟหมดครับไม่ใช่อะไรครับขอโทษครับ กำเบยอะไรอย่างเงี้ย โอเคพร้อมเลยครับ จากการแข่งกับปีก่อนแล้วกันเนาะรู้สึกว่าจะง่ายที่สุดแล้วตอนนี้ ไม่อะไรจากการง่ายเท่ากับแขนกับปีกแล้วครับ แต่ส่วนหางนั้นจะแตกเร็วที่สุดนะครับ แล้วไม่อยู่ดีเลือดเพิ่ม ไม่ได้กดอะไรนี่ อุ้ยลืมมานะลืมมานะ ไอ้เหี้ยลืมไปไม่มีเลือดโอ้ย ฟาวเลยอย่างงี้ผมให้ใบแดง โอ้ย ใช้ยังโว้ย ตอนนี้เลือดบอสก็เกือบจะหมดเกลี้ยงแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับช่วยกันตบมือหน่อยครับ ขอให้ครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีครับเชื่อผมครับแล้วพวกเราจะเดินเข้าหน้าไปด้วยกันครับ ก๊อปปี้มาจากใครหรือเปล่าวะ วันนี้เราจะถ่ายชุดเดียวให้จบๆไปเลยนะครับโทษทีนะที่ไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มนะครับ เพราะว่าลืมกดนะครับลืม setting ค่าต่างๆนะครับทำให้เสียเวลาเยอะมากนะครับกับการถ่ายครั้งนั้น ตอนนี้เลือดบอสก็แทบจะผ่านมาหมดแล้วเรียบร้อยครับอะไรอะไรหักครับแขนด้านซ้ายหักครับแขนด้านขวาหักต่อครับ เกือบจะหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วเกือบจะหมดแล้ว เกือบจะหมดแล้วครับตอนนี้แขนซ้ายขวาขาแล้วก็หางไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือหัวกับปีกนะครับหัวสามตัวกับปีกอีกอีกหนึ่งด้ามนะครับ เรียกเป็นด้ามเลยเว้ย โอเค ฟุชุบฟุชุบ อันนี้เขาเรียกว่า teleport เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่า Dragon Blink นะฮะสำหรับคนที่สงสัยว่าใช้โปรหรือเปล่าครับไม่ได้ใช้นะฮะมันเป็น skill ของ อีแวนโดยตรงครับ ไม่ติดคีก็สามารถตีก็ หนึ่ง เอ็ม ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ปีกหักไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือส่วนหัวอีกสามหัวนะครับ เราต้องมาเคลียร์กันนะครับ อี วี มีข้อเสียที่ร้ายแรงมากคือไม่สามารถโจมตีตัวที่ต่ำกว่าได้นะครับ ร้ายแรงมากเลยครับ ผมแทบจะเศร้าอ่ะ เพราะถ้าเกิดตีต่ำกว่าได้เนี่ย ผมมายืนตรงตรงเมาส์ที่ชี้แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย มังกรหิวแล้ว หิวข้าว หนูหิวข้าว มานะ เกือบ โอ้โห เยี่ยม มีก่อแล้วครับ สุดยอด แต่ตอนนี้นะครับ สองหัวนี้มันหน้าด้านนะครับ เขา มันใช้การเวทนะครับ หน้าด้านมากเลย กูโจมตีแค่หนึ่ง กูโคตรเสียใจเลยเนี่ย น่าเสียดายเนี่ยยังไม่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีอาชีพ ไอ้นี่ เออเขาเรียกว่าอาชีพ อาชีพ อาชีพ อาชีพอะไรวะลืม น่าเสียดายนะ ไม่มีอาชีพ ไวเปอร์มาด้วยครับ แล้วก็วานเกาะมันแน่ครับ วานโกะเลยอะเป็นวานโกะเลย เยส ไอสัตว์รีบัฟ ต้องมีคนตายสักคนหนึ่งวะ ไอสัตว์ มังกรสีดำเมื่อกี้สามารถรีบัฟได้นะครับ กรุณาระวังด้วยนะครับ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะโดนรีบัฟ มังกรดำอีกแล้วเบื่อ โอเค ให้เขาเจเนซิสกันไปครับ ขอมาบัฟก่อน มึงจะตามมาทำไมเนี่ย ขอบัฟก่อน เอาเข้าไป กิวนี้ทำอะไรชอบตามตามหัวนะครับเนี่ยประหลาดเนาะ อือหือคันเลยน้ำหล่นใส่หัว ทำไมอยู่ดีเมื่อกี้กูยิ้มวะ อุ้ย ถ้าเกิดดูกระทาผมดีๆนะมันจะเป็นสีลุ้งนะเวลายกขึ้นลองสังเกตดูดีๆมันเป็นสีลุ้ง ชิบหายแล้ว ตอนนี้ก็เหลือสามหัวเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เลือด Horntail อยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าล้านนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนะครับ ตอนนี้เป้าหมายของมังกรก็คือคุณทีนะหรือว่า Little Wing นั่นเองนะครับ มี Little Flower ไหมเนี่ย ตอนนี้มังกรเรานะครับก็เกือบตายแล้วนะครับ เราต้องไม่ตายครับเพื่อที่ buff สอง buff นี้จะได้อยู่พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกนานนะครับ เราจะมีป้าคนหนึ่งนะครับเขามาเสือกข้องกับเราด้วยนะครับ แล้วก็แล้วเขาก็จะหัวเราะอย่างปัญญาอ่อนมากครับถ้าเกิดคุณได้ยินเมื่อกี้นะครับ มีการยอมรับนะครับว่าเขากวนโอย ไม่ไหวเลยเว้ย ตอนนี้นะครับ Horntail เขาก็จะได้หลับอย่างสงบสติอารมณ์สักทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่โดนฟ้าผ่าไปประมาณสามร้อยทีนะครับ หัวแตกไปหนึ่งข้าง เหลืออีกสองข้างครับ ตอนนี้ครับ Guild เรานะครับกำลังว่างอยู่นะครับเปิดรับสมาชิก Guild ลูก Guild ใหม่ด้วยนะครับ ที่ออนไลน์เป็นประจำนะครับ แล้วก็ฟังคำสั่งด้วยนะครับ แล้วก็มีการยืนยันตนเองนะครับ ในกระทุงนี้นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากครับ ถ้าเกิดท่านได้ยืนยันไว้นะครับ เราจะมีของรางวัลให้นะครับ เป็นของสมน้ำหน้านะครับ ตอนนี้ครับเหลืออีกหัวเดียวเท่านั้นนะครับ กูต้องเป็นผู้รอดชีวิตครับ เพราะคนอื่นเขาตายไปครับ เราต้องเป็นผู้รอดชีวิตนะครับเรียบร้อยครับ ตาย ตายดิเด็กเขี้ย ตาย ได้แล้ววะ โอ้ ได้แต่ของกาก โยน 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 หนักเลยอันนี้ อันนี้ก็ยิ่งหนักเลย โอ้ ไม่ได้อะไรดีๆเลยอ่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรดีๆชีวิตเลยเนี่ย โยน โยน มีการโยน ก็ขอจบการเล่นเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วก็คลิปหน้ากันเนาะ ว่าตอนนี้ พื้นที่คอมผมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครนะฮะที่ต้องการจะร่วมเข้า Guild นะครับ ก็ติดต่อได้นะฮะที่ แซด เอ เค อี เอ็น ดับเบิลยู นะครับ หัว Guild ผมนั่นเองนะครับ เรียกผมยังไงก็ได้ครับ อ้าว ลืม ลืมออกตี้เลย เออ เราจะมีกิจกรรมหลังคูณสองตลอดนะครับ เป็นกิจกรรม จี คิว นะครับ ให้กับผู้ที่ทำไม่เป็นนะครับ และต้องการเงินเร่งด่วนนะครับ ก็เท่านี้แหละมั้ง ก็ไปอ่านดูในบอร์ดแล้วกันเนาะ ขี้เกียจอธิบายนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ